หรือไงเอาไง
เอ้ยคุณซัดผมนึกอะไรออกแล้ว
ลองดูปะ
ไม่ไม่เราก็แห่กันเข้าสามคนเลยตามมาตามมาตามมาเร็ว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 
เออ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 อ้าวอ้าวเข้าไม่ได้
โอเคโอเค อ้าวอดเล่นแล้วอ่ะอดเล่นแล้ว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 
เข้าไม่ได้ ตามไม่ได้ปะ
ตอนกู อ่าฮะโอเคกดเริ่มเรียนแล้วเรียบร้อยมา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 
เอามันเดินไม่ได้
เออมึงต้องการให้คุณต้องการให้ฉันทำงานอันสุดท้ายงั้นเหรอใช่งานนี้แหละฉันมั่นใจแน่นอน
เฮ้ยสรุปมันเป็นงานแล้วว่ากูอ่านไม่ทันเมื่อกี้ ว่ามันต้องออกมาดี
ใช่มันต้องออกมาดีแน่
โอ้หันหน้าโคตรช้าเลยพระเจ้า
ครอบครัวของคุณจะโอเคใช่ไหม แน่นอนว่าเขาพวกเขาต้องเข้าใจ อ้าวไม่ยังมาละ
อ๋อเอา
เฮ้ยเดี๋ยวไฟฉายมีแบตด้วยเหรอ <laughs> เอาล่ะ
มีไฟฉาย อี เอ็ม เอฟ flashlight เอ่อทุกอย่าง
ไอ
ตามหาหลักฐานว่าผีมีอยู่จริง
Opera Shop ได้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 
อ๋อถ้าไปทางซ้ายเราจะเห็นประตูสองบานที่พาเราไปสู่เอ่อ
รอเราจะเจอทาง มันปิด
theater theater นี่คืออะไรวะไอ
เออ
โรงหนังปะ
เออใช่ใช่ใช่ลงละครลงละคร
อืมรู้สึกว่าประตูมันล็อกใช้กำลังเข้าไปไม่ได้หรือไงไม่
สอยสัตว์
มันถูก
เราต้องใช้
กันไว้ด้วยไม้
อะไรด้วยแผ่นไม้ เราต้องหาวิธี Let's circle around the block
อ๋อมันให้เราอ้อมมันให้เราอ้อม
ใช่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 
เอ่อเดี๋ยวจะเขตใช่ให้เราอ้อม สิ่งก่อสร้างสิ่งก่อสร้างโอ้
โอ้ใช้ได้เลยนี่คือซัดใช้ได้เลยนี่โอ้
เอาแล้วก็โอ้จบแล้วอะไรเออโอ้โหกูนึกว่ากด F เปิดไปใช่ไม่กด F เปลี่ยนแบตเตอรี่กูใช้ไปแล้วเรียบร้อยจบแล้ว
มัน อันนี้มัน
เอ้ยคุณซัดผมได้
ให้อะไรอ่ะเอ้ย
เฮ้ยแบตเตอรี่เจอแบตเตอรี่
ผมผมได้ผมได้รูปภาพ ผมได้รูปภาพ
เจอแบตเตอรี่เจอแบตเตอรี่เก็บแม่ง
<laughs> เขาก็ได้เหมือนกัน
อะไรอะเออเฮ้ย not dead yet ยังไม่ตาย
โอ้
ไม่ได้มาทำงานเพื่อสิ่งนี้อ้าวกูทั้งนั้นอ่ะเอ้ยเอาขาใครบังวะ
เอ้า <laughs> อ๋อเป็น puzzle
เฮ้ยรูปภาพ อ๋อเราต้องหารูปภาพป่ะ
เราหารูปภาพ puzzle รูปภาพ
puzzle รูปภาพ
Find two painting and complete the puzzle ก็คือหารูปภาพ
มีแล้วนี่รูปหนึ่งอ่ะใช่ป่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
กด B เพื่อดูกระเป๋า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ painting สองเนี่ย เดี๋ยว painting สองก็ต้องอยู่นี้ดิเออเนี่ย painting สอง โอ้ประตูมันล็อกเลย
เอ้ย แม่งกระโดดอัดกูไอ้สัตว์
เข้าไม่ได้
เย็ดแม่
ใช่เหรอ <laughs> อะไรกระโดดอัดวะ
<laughs> ไอ้เจ๊กูตกใจหมด
เอ้ยกระโดดแบบอ้าขารับ เอ้ยห้องนี้ไปได้ว่ะ
เราไปได้เหรอ
ทำอะไร
เอ้ยมีกูอยู่ข้างในด้วยนั่นกูปะ
แล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้
ใช่กูปะ
ไม่
เอา
มันเจนทีอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ่ายอะ
เฮ้ย
เอ้ยเขายื่นเขายื่นของให้
เฮ้ยอ๋ออ๋อห้ามมองอ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ไม่ไม่บางทีอาจจะแบบ มาหยิบหนังสือ เราเจอโน้ต
ขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวเราต้องมองมันหรือเปล่า พวกหุ่นแบบแนวนี้ไม่ไม่อยากเชื่อถือเท่าไหร่ อ๋อไม่มีอะไรโอเค
กูเจอ
จะเปลี่ยนแบตแป๊บนึง
เจอกูอยู่ข้างใน
อันนี้กูไม่ได้เปิดได้นะมันดังอะไรอะไรดังแต่แดงวะ
อ้าว
อะไรวะ ไหนดูโน้ตดิเผื่อโน้ตมี
เอ้ย เฮ้ยผมกดอะไรได้ก็ไม่รู้ตะกี้
รูปในตัวหรือเปล่า
ผม
อ๋อ
ผมคลิกหินอะ
ผมลืมบอกก็คือเดี๋ยวขอเช็คดูกัน
หิน
เราเราวางเราเรียงรูปผิดไว้ รูปแรกคือ ไม่ไอ้รูปที่สองที่ผมตั้งอ่ะมันคือรูปแรกก็คือต้องไปตั้งใน position แรกเอามานี่ ส่วนผู้หญิงต้องไว้อันแรก แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น คนใส่ชุดสีน้ำเงินอ่ะ แต่ว่ายังไม่นี่เนี่ยเขียวด้วยเขียวเขียวแดงแดงเห็นปะ ด้านบนอ่ะหนึ่งสองสาม
เอ้ยแม่งไม่ให้ทุกคนไม่ให้คนเดียวเฉย
เอ่อโรงละครไม่ควรจะอยู่ไกลจากที่นี่
เนี่ย
มันเป็นกุญแจนี่หว่า
นี่ไงเจอบล็อกเออยู่เนี่ย
เอาไป
ฆ่ากันเลยนี่หว่า
ไป ถ่ายรูปนะคุณซัด
ต่อจากนี้ได้ของ
เอ้ยนี่มันห้องขังคนบ้า
เฮ้ยแอบแอบ แอบใต้โต๊ะเอ้ยแอบใต้เตียงได้ด้วยว่ะ
มันเอาไปขังกูโดยเฉพาะ
โอ้
ผมว่า ด้านหน้านี้ต้องมี อะไรสักอย่าง
ไม่มี
มีกู
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย cutscene cutscene
กูทั้งนั้นเนี่ย
<laughs> เออ ไม่พูดด้วย เออมึงเห็นลูกสาวกูไหม ผมขอร้องละให้ผมออกไปจากที่นี่ผมเห็นอะไรบางอย่าง
เออ เออ
ใจเย็นๆผมจะพาคุณออกมาแต่มีคนอื่นอยู่ที่นี่ไหม
กูเห็นอะไรบางอย่าง ใจเย็นเดี๋ยวกูเอาออกไป มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่ามีใครอยู่ในตึกนี้ไหม
มีตอนกลางคืนอ่ะผมชอบยินอะไรประหลาด
มีแค่เฉพาะตอนคืนมึงจะได้ยินมันเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเร็วซ่อนซ่อน
คุณได้ยินอะไร เฮ้ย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 
ว้าย
Hide as fast as you can Hide as fast as you can Hide as fast as you can แอบแอบ
ว้าย
เฮ้ยแย่งแย่ง
แย่ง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 เลย ซิกมา
แม่งขี้แตก
ซิกมาพ่อ อ๋อเนี่ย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 ออกออกได้แล้วออกได้แล้วออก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 
อย่างเดียว
ไอ้เหี้ยออกเตียงเดียวกัน
ไอ้เหี้ยแม่งกูออกมา เฮ้ย
ระวังนะ
อ๋อ
อะไรวะ บูมเหรอ หรือรูม
อะไรอ่ะ อูมเหรอระเบิด
อืม เอาทางนี้เปิด เอ้ย มีใครอยู่นั้นไหมครับ ฮัลโหล
ยังอยู่ในนั้นหรือเปล่า
เขาหายไปไหนแล้ว
เขาหายไปไหน
แม่งโดนโดนจับซอยจูอะไรอย่างเงี้ย
ออกมากลัวกลัวที่อะไรมันไม่มีหรอกผีอ่ะ
เราเปิดห้องนี้ไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยงี่เง่า
เราเปิดห้องนี้ไม่ได้เอาเนี่ย
เนี่ยตั้งแต่ห้องห้องนี้ไง
ก็เนี่ยเปิดได้
Evil lives here ปีศาจมีชีวิตอยู่นี่ เดี๋ยวนะเราสามารถเช็คหุ่นได้
ความชั่วร้ายอยู่
ไหน หุ่นหุ่นมีอะไร
inspect
หุ่นอะไร
เฮ้ยเหี้ยแม่งปลาออกมาเลย
อะไรอ่ะ อุ้ยไอ้ปลา
สวัสดีครับ เอ้ยคุณซันซิกมา
ติดกาวเว้ย
ซิกมา เอ้ย โนโรกาวิตี้
แม่งปลาชาวเตเวียออกมาเหี้ย
ชาเวกาวูโชชาวนะ
ไม่เอาค้างมา
พี่พี่ว่าเห็นเห็นด้านหน้ามันตอนแบบเขายืนกันเป็นแก๊งเขาก็อยู่แกล้ง
เออเดี๋ยวห้องนี้ห้องนี้ค่อยไปห้องนี้ค่อยไปห้องนี้น่าจะกว้างห้องนี้ค่อยไป เฮ้ยอู้
อุ้ยอุ้ย
อ้าวเตียงนอนเงี้ยกูจะนอนไงเอ้า
ได้ประตูเอ้ยเอ้ยประตูเปิดประตูเปิดแล้ว
อะไร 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 อะไรทำไมเสียงมันดังอ่ะ
อย่าบอกอย่าบอกต้องกลับไปห้องเดิมอะ
เราเราเราไม่ไปห้องใหญ่เหรอห้องนี้เรายังไม่ได้ไปเลยเนี่ย
ไปห้องใหญ่ก่อน
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ก็เปิดแล้วเปิดวิทยุค้างดู
มันมันวน
เฮ้ยคำ
คำสั้นๆที่ความยาวมัน
ทำไง
เรากดเราใช้ไม่ได้
กดคิว
อ๋อเอากดคิวกดคิว
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อกดแล้วต้องดูอ๋อนี่ไงนี่ไงกดแล้วเลื่อนเลื่อนลง
อ๋อ
มันจะเป็นเมาส์เอ้ยเลื่อนเมาส์ลง แล้วห้องแดงบอก
ดูได้ว่าผีอยู่ใกล้
ตอนนี้เขียวแสดงว่าไม่อยู่ใกล้ๆอ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นคนเดินน
อันนี้ยังเขียวอยู่อันนี้ อันนี้ยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่ อยู่ไกลแสดงว่าผียังไม่มา
ำมันจะเยอะไปไหนวะเอ้ยเอ้ยมันมองมันมอง
เอ่อต้องการ
มันล็อกประตูใส่ด้วยนะ
ไอชาเพลอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ลืม
ๆเวลาชาเพล
เกี่ยวเกี่ยวกับโบสถ์เกี่ยวกับโบสถ์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะอะไร
เสียงอะไร
อะไร อะไร อะไร
ผีมันวิ่งอัดหน้าจอไม่บินเจ๊ผมเห็นผมเห็น
อะไร ใช่เหรอ ไม่เห็น ไม่เห็นนี่อะไรเลย อะไร
โอ้กูกูร้องจนปวดไส้ติ่งเลย
เอ้ยไม่ผีไม่วิ่งอัดไม่บินนี่
ไอ้สัตว์กูปวดหมดเลย กูตกใจหมดยันแม่กูร้องเสียงกูร้องจนปวดไส้ติ่งเลยมันไม่มีตรงไหนที่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชาเวกาโว
เออตกใจตกใจมาก เช้าเต็มเลย
โช ชาวนาชายคนนี้
ตอนแรกผมนึกว่าผมจะโดนจับไงตะกี้ผมการหายใจแล้วผมจะตาย
เฮ้ยกูไม่เห็นเลย
กูกูทั้งนั้นกูทั้งนั้น
กูงง เลยกูงงเลยอะไรวะ
กู
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมเช็ค อี เอ็ม เอฟ นะเผื่อมันอยู่ใกล้ๆ
เอ้ยอันนี้ตัวอะไรอะ
เช็คอยู่
เก็บไหมเนี่ย
เคลียร์เคลียร์
เมื่อกี้ไอ้อะไรเนี่ยหยิบแม่ง
เก็บเลย
มันไม่ได้เปิด
กูเฮ้ย
ประตู
นี่น่า
นี่เอ๊ะอาจจะเป็นทาง
ตัว
จะใช่
ที่ทางนี้อาจจะเป็นทางนี้อาจจะใช่น่าจะใช่
โอเค ใช่ใช่เราต้องหากุญแจ
teleporting กด E ที่
อ๋อ
teleporting อ้าว
<laughs> กด E เพื่อ teleport
อ้าวไม่ต้องใช้กุญแจเหรอ
ถ้าถ้ามันไม่ไม่เร็วสักทีอ่ะฮัลโหล
แสดงว่า
ต้องมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
ใครอะอ้าวเหลือพี่มิก็ก็พี่มันไม่ยืนนะดิตะกี้
โอ้เก้าอี้
เอาเหรอ
ในที่สุดฉัน
โรงละครโรงหนัง
พวกเราก็อยู่ได้แล้ว
อ่ะแม่น
โรงการแสดง เยี่ยมมาก
เอ้ยเก็บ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 หุ่นเล็กๆด้วยดิ
ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วพวกเราสามารถเริ่มได้ หยิบของไปทุกอย่างแล้วใช่ไหม ใช่ห้ากล้อง
ใช่กล้องห้าตัว แล้วก็ไอไฟสี่ตัว
โอนไลท์
เอยเออ
โอ้ยเฮียตกใจหมดเลยครับ
New Object
Find the breaker หาเบรกเกอร์แล้วเปิดมันซะ
เนี่ยเจอละ
เนี่ย นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านั่นแหละ
เอ่อ ใช่อะไรตรงประตูอะ
เฮ้ย กูเอง ด้วยไอ้แบบ
อ๋อต่อไปไฟ โอเคต่อไปเราต้อง set set ฉาก
อะไรเรามาทำโรงละครให้เขาอ่ะ
Get the ceremony ready
อะไร
ของแจกัน
เรียบร้อยพร้อมละพร้อมละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตี
เฮ้ย
เฮ้ยจะตี เฮ้ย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 หรือจะเป็นกูนหรือจะเป็นกูน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฆ่าสิ่งเอ่อฆ่าสิ่งนั้นเฮ้ย
ฆ่าสิ่งมีชีวิต
ฆ่าสิ่งมีชีวิต
ไอ้ดูมันเดินดูมันเดินดูน่าน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวอันนี้คืออะไรวะ
มันมันให้เราทำอะไรมันให้เราทำอะไรมันทำให้เราทำอะไร มันบอกให้เราฆ่าฆ่ายังไง
กดถ่ายรูปมันเหรอ
ถ่ายรูปเหรอ
เออถ่ายแม่งก่อนดิ
เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ถ่ายแม่งเออถ่าย
เนี่ยมันมีมันมีตาสัญลักษณ์ตรงกล้องของเขาอ่ะ
ถ่าย เอ้ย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 แมงมุม
อ๋อต้องต้องรอต้องรอมันมาตรงกล้องแล้วก็รอเวลาตรงกลางนี้นับเสร็จใช่ไหม
stamina หมดคือซับ stamina หมด
แม่งตั๊กแตนโยงโย่
ไอ้เหี้ย คุยแล้ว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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหนื่อย
เออ เสียงแม่งร้อง
เหนื่อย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 
อยู่งั้นน้ำหาอะไรมานี่ไอ้เหี้ยเออ
เออโอเคเอ้ายังไม่ครบอีกเหรอยังไม่ครบอีกเหรอยังไม่ครบอีกยังไม่ครบตายังไม่ครบตาตายังไม่ครบ
มันต้องไปเปิดไฟ
ไฟไฟไหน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 
นี่ไง ครบแล้วครบแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน
เออมันทำลายกล้องตรงนี้
รอแม่งรอ
ยืนตรงกลางเลยยืนกลางแบบเลย Get the creature in the ceremony อ๋อเอามันมาอยู่ตรงกลางเอามันมาอยู่ตรงกลมตรงกลางมานี่
New object
อยู่กลางเอาได้ไอ้ต้า
โอ้ ยตา
ไอ้ต้า ไอ้ต้า
ให้บูชายันไอ้ต้าไปเอ้ยบูชายันไอ้ต้า
กูโดนไฟจู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
Jester The Jester
เวลเวลเวล
เออเวลเวลเวล
เอาละเอาละเอาละ
นั่นมันน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
แล้ว
Oh,
โอ
โอ้หยาบคายจังเลยฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลย
้ อยากใครเลย เออ
จริงๆแล้วชื่อของ
ชื่อของฉันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
ไม่มีความสำคัญอะไรเลย
What is important
สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ก็คือ มึงเข้ามาแล้วทำลายทุกอย่างมึงคิดมึงจะรอดไปได้ไง
มึงเข้ามาทำลายทุกอย่าง
มึงออกไม่ได้
แกหนีไปไม่ได้จนกว่ามึงจะเข้าใจ จนกว่าแกจะเป็นของฉัน
เออ
นี่
เดี๋ยวๆๆแกเป็นของฉัน
แม่ง
Get 'em, boys.
ไปจัดการพวกมันเลย
ก็แม่งพูด objective ไอ้เหี้ยแต่ความจริงไม่อ่านว่า objective ไอ้เหี้ยก็แม่ง
มา
ไม่
เฮ้ยไม่ไม่คุณพัชอย่า
ปั่นกันเลย
เออเออเออ cutscene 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 cutscene
อย่าอย่าอย่า เออเออเออเซเซ
เดินเดินหนีเดินหนีกลัวกลัวกลัว
เปิดไฟไปได้เออมันบินมันบิน
เซเซ เซเออ เอ้ย เอ้ยเอ้ยรอแล้วรอแล้วรอแล้ว
เออลอยทะลุไปเลย
ตื่นขึ้นเร็ว
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่
ตื่นได้แล้ว
To your new home.
สถานที่ที่ ก็
Section inside the asylum.
ไม่มีใครจะหามึงเจอ
ซ่อนอยู่ในโรงพยาบาลว่า โดยที่จะไม่มีใครสามารถหาแกได้
From now on will determine
ทุกสิ่งที่จะทำตอนนี้จะอะไรนะ The T ไม ดีเทอร์ไม
But I will try and make it quick.
เราต้องการ
เออเราต้องการแต่ว่าเราจะทำให้มันเร็ว เร็วเช่น
เออหัวหน้าหัวหน้ามีบางคนหนีไปแล้ว
หัวหน้าหัวหน้ามีคนหนี
Someone
ใครหนีมีคนหนีเหรอ
เฮ้ยมีคนหนีงั้นเหรอ
for.
ก็รออะไรอยู่ล่ะไปฆ่ามัน
อะไรอย่าล่ะไปจัดการมันสิ
เดี๋ยวกู
I'll come
ฉันจะกลับมาหาแก
later.
เดี๋ยวฉันค่อยกลับมาหาแก
แม่งก็ถ่ายอยู่นั่น
<laughs> ถ่ายถ่ายชอบเลย
พวกมันเปิดประตูค้างไว้งั้นเหรอ
โอ้ไม่มี เอ้ย ชาวนา
อะไร
เราวิพวกเรา ควรออกไปจากที่นี่โดยที่ไม่ให้มันถูกจับ
ต้องหนีและห้ามโดนกัดคนไหนแม่งจับได้
เดี๋ยวนะเรา
เนี่ย objective ไม่
หาทางออกจากที่นี่
ก็มีละ
เฮ้ยทานชา
ห้ามเหยียบบนห้ามเหยียบบนเอ่อแก้วห้ามเหยียบบนแก้วเราสามารถแอบได้
เมกาพู
ทำไมกล้องผมเย็นนอกอะ แล้วให้ทำอะไร
นี่ไงแก้วเนี่ยเห็นไหมเศษแก้วเนี่ย
อือฮึ ชาเมกา
กล้องผมอยู่ด้านนอก
ยังไงวะก้มโอเค
กล้องพวกพี่เป็นปกติไหมหรืออยู่ด้านนอก
เฮ้ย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 
หลังหลัง
โถ่เอ้ย
เออ
เราต้องแอบเราต้องแอบเราต้องแอบ
อ้าว
เราต้องแอบ
ต้าเป็นไรต้า
กล้องมันค้างอยู่ด้านนอกอะเนี่ยตรงที่พี่บอสหลบอยู่ อ๋อ
ต้าวิ่งสิต้า วิ่งสิต้า
กล้องผมมันค้างอยู่ด้านนอกผมผมไม่ไม่เห็นเนี่ย
ต้า อ่าอ่า ต้า
ผม
ยา
ผมผมเห็นแบบปกติว่าแบบพวกพี่ไม่ได้อะ
ทำยังไงดีวะคุณซัดหรือว่าเราต้องไปวะ เฮ้ยเนี่ยผมเจอแฉลง ผมเจอแฉลง
เอ้ยเยี่ยแม่งโอ้โห มันซอยจูกู
แล้วผมเจอ แล้วผมเจอแฉลง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณซัดเจอกุญแจยัง
ทางนี้ถ้าเจอแสดงแล้วไปทางนี้ โอ้
เปลี่ยนด่านสักทีเยี่ยหัวแม่งล็อกไม่สนุกเลย
คุณซัดผมเจอกุญแจแล้วละ
อยู่ที่กูด้วยวะ
เออยีโอเคโอเค
ไม่
คุณซัดระวังนะชั้นชั้นชั้นล่างมีเพื่อนผมอยู่คุณซัดระวังนะชั้นล่างมีเพื่อนผมอยู่
ไม่โคตรน่าจะปวดอะ
เอาไม่เจอเหรอเมื่อกี้ผมยังเจอเพื่อนผมอยู่เลย โถ่เอ้ย
แม่งเดินติดอยู่เลยนะ
แม่งโคตรน่าเศร้าอะแบบ ทำอะไรไม่ได้
โอ้ย
เอ่อ I'm not your mommy
ต้องไปจนภัยแบบโดนที่ต้าวะ
ใช่อ่ะเราเราเราจะแก้ยังไงอ่ะเราช่วยอะไรไม่ได้อ่ะ ถ้าถ้าเราออกเข้าจะออกจะออกเข้าใหม่อ่ะ
จนกว่าพี่จะ ย้ายแมปอะ
ใช่จนกว่ามันจะต้องย้ายแบบ
เล่น
เนี่ยคือซัดผมคุย
เล่นใหม่ไง
เนี่ยคือซัดผมคุยกับคุณว่าหรือว่าเราจะไปเล่นสองคนนี่ไงเล่นสองคนตามคำขอเลย
ไอ้เหี้ย
สองคนเลย
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยไฟฉาย
เอ้ย
ฮะ
เอ้ย
อะไร เฮ้ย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 อะไร
เอ้ย
อะไรอะไรเฮ้ยอะไรไปแล้ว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 
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย สัตว์ เหี้ยแม่ง
แม่งได้ยินแต่เสียงอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้
ไอ้สัตว์เฮ้ยพ่อของตาย
แม่ง
ขึ้นนะแล้ว
แม่งดีดเพลงให้ฟังเลยอะ
แม่งวิ่งมาหาแบบวิ่งไม่หยุดด้วยนะยังแม่งวิ่งมาจำสแกร์ใส่กูสัตว์กูก็นึกว่ามันจะหยุดวิ่งเลย
คือวิ่งแบบ เออคือแม่งวิ่งแบบจะ jump scare มึงให้ได้เลยกูเห็นแล้วเมื่อกี้คือแบบไม่ให้หนีอ่ะคือจะ jump scare ให้ได้ ไอ้เหี้ย
คุย กูก็หาไปเถอะที่แอบไอ้เหี้ย บอสอยู่ไหน
เก็บของอยู่ นี่อยู่ประตูใหญ่แล้วเดี๋ยวรอ หลัง
ประตูใหญ่อ๋อ
ไป เราจะเปิดมันยังไงเนี่ย
เออนี่
New Object
ต้องการ screwdriver
ต้องการเอ่อไขควง
open ต้องไปเปิดช่องแอร์
ที่จะเปิดท่อ ใช่
ไขควงเหรอ
ไขควง
เฮ้ยนี่ไง
อ๋อนี่ไง screwdriver
อ๋อ
นี่เจอแล้ว ไอ้เหี้ยมันเป็นห้องทรมานนี่หว่าเออความจริงดิ
ไฟมันบั๊กเพราะว่า
ผมว่าไม่ใช่แค่ไฟเลย
ไฟมันบั๊กเพราะว่า คนทำเกม dev dev เกม Roblox มันเป็นงี้แหละมัน คือถ้าเกิดพี่อยากให้ไฟแม่งมันบั๊กคือพี่ต้องปรับแสงไฟเยอะๆอะแม่งจะบั๊กให้พี่
กูเดินไม่ได้เลย เศร้าจัด
อืมเกม
เฮ้ยนี่ไงช่องแอร์
นี่ไงเนี่ยท่อเนี่ย โอเค
ไป
มากด C กด C กด C เราไปทางไหนเดียอ่าเป็นเขาวงกตคุณซัดเชื่อผมว่าไปขวาเชื่อผมขวาเชื่อผมเชื่อกูปะ มึงเชื่อกูปะ
ขอละไซส์ดี
เห็นไหมเดินได้
เอ้ยเงิน
ระวังนะ
แล้วมันไม่ว้าวกูไปด้วย
ใช่ใช่ทางนี้แหละ
เอาเลยขายออกเลยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยสัตว์กูไม่ทะลุออกแมปเลย
จุกแจน ตกใจหมด เฮ้ย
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 ใครกูเอง
เฮ้ยสเกล
เฮ้ยแรลลี่เขาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ยเนี่ย
ให้ตายสิ
แม่งเอ้ย
เป็นอะไรแรลี่แล้วกูได้เสียงใครเดินวะ เฮ้ย
เออ คุณคะเรา มี
We got a
คุณคะมีปัญหา
ปัญหา เอาแม่งมาเดินเดินเดินจูบกล้องเอาสไลด์สไลด์กลับ
ว่าเรามีปัญหาเหรอ
กูรู้ว่ามีปัญหา
We locked him up.
พวกเราขังเขาไว้แต่
พวกเราขังเขาไว้แล้ว แต่
I guess the guards left the door.
แต่กาดแม่งลืมปิดประตู จริงจริงไงเด็เอาจริงเด็มึงฟังกูนะ
จริงจัง
ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเราใจบ้าง
พวกเราจบเฮหมดแน่
แต่เขา แต่เขา
ได้ค่ะ
แต่คุณคะ
แต่
ไม่ไม่ไม่มีข้อแก้ตัวฉันจะ
ฉัน เฮ้ย
กูทั้งนั้น
อ้าวอ้าวชาวนาชายคนนี้เฮ้ย
นั่นเขา
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นอะไรของมันเนี่ย
เฮ้ย
เป็นอะไรเอา
เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ยวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุณตั๊ด
อยู่ อยู่แม่งก็มีตัวอะไรไม่รู้โผล่มาจากดิน
เฮ้ยคุณตั๊ดคุณตั๊ด
ย่องย่องขึ้นมา
ที่มันกันสอง
คลิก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 
ไอ้ยกูเห็นภาพแล้วกูเห็นภาพแล้ว
กูเป็นกูเป็นเหี้ย
เอ้ยคุณตั๊ด
ไอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้คุณตั๊ดฮิวมังกรซอไอ้กิ๊ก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 คุณตั๊ดฮิวมังกรซอ
คลิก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  กระโดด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 เนี่ย
เราเราเรา
กระโดดหนี
เอ้ย
อยู่อะหนีอะไรอยู่อะแล้วภาพมันสโลว์ยังไง
เออ
ทำไมมันสไลด์ไปกันอ่ะ
เอ้ยคุณตั๊ด
เอ้ย
เอ้ยคุณตั๊ดเราเจอเราเจอฮิวมังกรซอเราเจอฮิวมังกรซอเราเจอฮิวมังกรซอ
เจออะไรก็ไม่รู้
ฮิวมังกรซอ
ดูดิทำอะไรทำอะไร โดนแรงโน้มถ่วงมีจริงแรงโน้มถ่วงมีจริง
เรามีปะ
เฮ้ยอะไรอะไรกิ๊กกิ๊กกิ๊กอ๋อโอซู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 
เออกิ๊กกิ๊กกิ๊ก เออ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 
โอซู กินหมดกินจะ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 หมดไฟไฟฉายไฟฉายกูจะแบตหมดไฟฉายกูจะแบตหมดไฟฉายกูจะแบตหมด
หมดหมดเอา เออ
เติมแบตเติมแบตเติมแบต
ประตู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  เอาเอายืนยืนกับที่เอาเอา
เอา
เหี้ยวะอยากเห็นภาพยัง
เอาเอาเอา
นี่นี่ฉันทำอะไรนี่ฉันโดนทรยศงั้นเหรอ
เอาเอาหมอยหมอยเต็มหน้าเลยอะไรวะ
นี่ฉันโดนทรยศนี่ฉันโดนหักหลังงั้นเหรอ
เย้
เหรอ
ไอ้ทำไมกูเห็นคอกูเองคอตัวเองด้วยวะกูเห็นคอตัวเองด้วย เนื้อเรื่องหาอะไรเนี่ยไอ้
โคตรเจ๋งขอพัฒนาต่อนะครับโคตรเจ๋ง โคตรเจ๋ง อะไรวะขอดูหน่อยดิ
เนี่ยมันให้ไม่ได้ไม่ได้ผมดูอันนี้ทั้งเกมอะให้ทำอะไร
ไหนวะ
ไอ้ปะ
ไม่
ไอ้ตาแม่งอยู่
ไม่เห็น